สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Channel Gingerhair ARPG ครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมา ทำความเข้าใจกับระบบที่สำคัญมากในเกม Diablo สี่ นะครับ นั่นก็คือระบบ การ ทำ Damage นั่นเองนะครับ เพื่อเป็นพื้นฐานให้คุณเข้าใจนะครับว่า Damage ของเกมมายังไง อย่างที่ สอง มันก็จะต่อยอดไปสู่นะครับ การทำให้คุณสามารถปั้นตัวละครของคุณเองให้ damage ออกมาดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ได้ และอย่างที่สามนะครับ ผลพลอยได้จากการเข้าใจเรื่องนี้นะครับ คุณก็จะเข้าใจเรื่องการคัดเก็บของนะในสายต่างๆ ที่คุณเล่นด้วยนะ เพราะฉะนั้นเราไปดูกันเลยนะครับว่ามีอะไรบ้าง อย่างแรกนะครับ damage ในเกมสำหรับกรณีนะครับ ทั่วไปแบ่งออกเป็น เจ็ด ส่วน อย่าเพิ่งโดนข้อมูลนะครับ มันทำให้รู้สึกว่าโห มันเยอะจังเลยนะครับมันรายละเอียดมันจะเยอะมาก มันจะไหวไหม ค่อยๆทำความเข้าใจกันไป ผมเรียกระบบนี้ว่าระบบ เจ็ด กล่อง นะครับ ระบบ เจ็ด กล่อง มันจะมีกล่องอยู่ เจ็ด กล่องครับ ซึ่งเราจะเอาเอามาทำนะเขาเรียกว่าทำตาม เครื่องหมายต่างๆ ที่ถูกกำหนดไว้ และผลสรุปจะกลายเป็น damage ของเรานะครับ โดย หก กล่องแรกนะครับ จะใช้การคูณกันระหว่างกล่องนะ แล้วก็บวกปิดเข้าไปด้วยกล่องสุดท้าย เรามาดูกันคร่าวๆว่ากล่องแรกคืออะไร กล่องแรกนะครับคือ base damage นะครับ หรือความแรงพื้นฐานของสกิล วิธีที่จะทำให้กล่องนี้แรงขึ้นได้นั่นคือการ up level skill นะครับ อย่างเช่น level skill up ได้เต็มพื้นฐานอยู่ที่ ห้า แต่ถ้าคุณใส่ของที่บวก level skill มันก็อาจจะเพิ่มเป็น หก เป็น เจ็ด เป็น แปด เป็น เก้า นะครับ แล้วแต่กันไปนะนั่นคือกล่องแรก base damage นะครับ กล่องที่ สอง attack speed นะครับ หรือความเร็วในการโจมตีนะ ไม่มีอะไรต้องอธิบายมาก กล่องที่ สาม นะครับ damage stat นะครับ แต่ละคลาสเนี่ยจะเป็นคนละอย่างกันนะครับ ก็จะเป็นค่า strength int นะครับ willpower แล้วก็ dexterity นะครับ อย่างค่าของ barbarian นะครับ ก็จะเป็น strength นะครับ sorcerer ก็จะเป็น int druid ก็จะเป็น willpower และอื่นๆนะครับ ไม่มีอะไรน่าจะเข้าใจยาก อย่างที่ สี่ เป็นกล่อง critical นะครับ ถ้าการโจมตีเกิด critical ขึ้นมานะครับ เราก็จะเอา critical damage มาคูณกับตัว multiplier อื่นนะครับ กล่องที่ ห้า นะครับ คือ vulnerable damage นะครับ หรือ damage เวลาที่ฝั่งตรงข้ามติดสถานะ vulnerable ซึ่งเรายังไม่ได้คิด part ที่ว่าศัตรูที่ติด vulnerable ปกติแล้วจะรับ damage เพิ่มอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ นั่นคือกล่องที่ ห้า และกล่องที่ หก ครับ คือเอฟเฟกทุกอย่างที่เหลือที่คุณคิดออก เช่น core skill แรงขึ้นนะครับ close distance enemy โดนโจมตีแรงขึ้น โจมตีศัตรูที่ติด bleeding แรงขึ้น โจมตีศัตรูที่ติดศัตรูที่ติด ศัตรูที่ติดนะครับ slow นะครับศัตรูที่ติด crowd control นะแรงขึ้น ตีศัตรูธาตุไฟแรงขึ้น ทุกอย่างนะครับที่เป็นเงื่อนไขย่อยๆ อยู่รวมกันในกล่องที่ หก ทั้งหมดนะและกล่องสุดท้ายบวกเข้าไปด้วย overpower นะครับวันนี้เราจะไม่แตะ overpower มากนะครับผมจะอธิบายแค่สั้นๆนะครับ overpower เนี่ย เป็นฮิตที่มีโอกาสติด สามเปอร์เซ็นต์และไม่มีทางเพิ่มโอกาสติดให้มากกว่า สามเปอร์เซ็นต์ได้ นะมีบิวบางประเภทนะครับหรือมีคลาสบางประเภทที่การันตี overpower hit นะครับแต่สำหรับคลาสอื่นๆ โอกาสติดพื้นฐาน สามเปอร์เซ็นต์นะความแรงของ skill เนี่ยจะบวกเพิ่มเข้าไปจาก max เอช พี ของคุณ แล้วก็ เอช พี ของคุณที่อยู่ในสถานะ fortify นะครับ สามารถ critical ได้นะแต่โอกาสมันน้อย เพราะฉะนั้นเราจะไม่พูดถึง overpower กันในวันนี้นะครับ เรารู้จัก เจ็ด กล่องกันแล้วนะครับ อะไรที่เราจะต้องเข้าใจอีกนะ damage จริงของตัวละครนะครับ คิดหลังจากเอาค่าของแต่ละกล่องมาคิดตามขั้นตอนด้านล่างนะเช่นนะผมใส่ตัวเลขเข้ามานะให้เห็นภาพกันง่ายๆนะครับ base ความแรง skill อาจจะอยู่ที่ ห้าร้อย หน่วยนะครับ damage stat เช่น strength นะครับ เราอาจจะมีพันหน่วย ความเร็วโจมตีเราอาจจะมีอยู่หนึ่งนะจุดศูนย์ศูนย์ critical damage เราอาจจะอยู่ที่ สองร้อยสามสิบ นะครับ vulnerable damage เราอาจจะอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์หรือว่า หนึ่งจุดสองศูนย์ แล้วก็นะครับ damage อื่นๆ ทุกเอฟเฟกรวมกันเราอาจจะบวกกันได้ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือ สี่ เท่านั่นเองนะครับ overpower แยกคิดเหมือนเดิม ทีนี้มันก็จะนำไปสู่ การเลือก mod หรือ affix นะครับ หรือการเลือก up skill เพื่อเสริม damage นะ จึงดูจากแนวโน้มการเพิ่มขึ้นของของ damage รวมว่านะครับ เราเพิ่ม stat ลงไปในกล่องไหนนะ แล้วจะทำให้นะครับค่ารวมของมันออกมาสูงที่สุดนะย้อนกลับมาดูอันนี้นะครับ ทุกครั้งนะครับที่เราใส่ของหรือ up skill damage แต่ละส่วนนะจะแบ่งลงกล่องต่างๆ ตามกลุ่มที่มันอยู่นะถ้าเราใส่ของที่บวก ความเร็วโจมตีนะมันก็จะไปลงกล่องสองนะครับถ้ามันใส่ของลง critical ก็จะไปลงกล่อง สี่ ใช่ไหม แล้วแต่กันไปว่าเรามี mod อะไรนะครับหรือว่ามี skill อะไรที่บวกอะไรบ้าง ทีนี้ ข้อสรุปอย่างแรกที่ผมอยากให้ทุกคนเข้าใจก็คือ กล่องไหนมีสมาชิกเยอะนะครับจะมีผลน้อย และแน่นอนเวลาคลิปของ channel นี้นะครับผมไม่อยากให้ทุกคน take เอาแค่ประโยคที่ผมบอกเอาไปจำ แล้วไม่รู้ว่ามันจริงหรือเปล่านะครับดูจากตรงนี้แล้วนะครับกล่องที่สมาชิกเยอะสุดคือกล่องอื่นๆถูกไหมพอเยอะมากนะครับเขียนไม่พอใส่จุดๆๆต่อมาด้วยนะแต่กล่องอื่นๆเนี่ยกล่องนอกจากกล่องอื่นๆเนี่ยนะครับอีกหกกล่องที่เหลือเนี่ย แทบจะมีตัวแปรแค่ตัวเดียวนะครับอันแรก base ความแรงแน่นอนเพิ่ม level skill อย่างเดียว damage stat ยิ่ง stat เยอะก็ยิ่งเพิ่มนะครับ attack speed เพิ่มความเร็วโจมตีของอาวุธนะหรือว่าออฟลองเพิ่มความเร็วโจมตีมีผลช่วยได้ critical แน่นอนเพิ่ม critical damage เพิ่ม vulnerable damage เพิ่ม vulnerable damage ความแรงเพิ่ม overpower ก็เช่นกันถึงแม้เราจะไม่ได้ลงลึกก็ตามนะครับ นั่นก็นำไปสู่ตาราง นะครับ ตารางนี้จะเป็นตัวอย่างนะครับ ในบรรทัดแรกของตารางดูบรรทัดแรกของตารางก่อนนะครับ เราจะมีค่าตัวอย่างมาให้ อย่างเช่นนะครับ base damage ของเราแรง ห้าร้อย นะครับ stat พื้นฐานในการทำ damage ของเราอยู่ที่ ร้อย หน่วยนะ attack speed เราอยู่ที่ หนึ่ง crit เราอยู่ที่ สองจุดห้า เท่านะครับ vulnerable damage เราอยู่ที่ หนึ่ง แล้วก็ stat อื่นโดยรวมนะครับ ความแรงเพิ่มขึ้น ห้า เท่า overpower เป็น ศูนย์ เพราะเรายังไม่คิดนะครับ โจทย์คือนะครับ มีของ สอง ชิ้นนะครับ นี่คือเอาไปใช้ในชีวิตจริงนะ เราอาจจะมีถุงมือชิ้นหนึ่งนะครับ op ที่เหลือเหมือนกันหมดเลย op ที่แตกต่างกันคืออันแรกบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ vulnerable damage อันที่ สอง บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ bleeding damage ทีนี้เนี่ยเราได้โจทย์แล้วนะครับ มีของ สอง ชิ้น ชิ้นแรกบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ vulnerable damage ชิ้นที่ สอง บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ bleeding damage เฮ้ย บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เท่ากัน เอาอันไหนก็ได้ถูกไหมคำตอบคือผิดนะครับ เพราะนะดูนะครับ ย้อนกลับไปนะ กล่อง vulnerable ได้ไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์จะเท่ากับกล่องอื่นๆนะกล่องนี้ได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ไหมคำตอบคือดูตามตารางครับ ไม่เท่า เพราะเราลองแล้วครับ base เป็น ห้าร้อย เหมือนเดิม stat โดยรวมเป็น ร้อย เหมือนเดิม attack speed หนึ่ง เหมือนเดิม crit สองจุดห้า เหมือนเดิม ผมไม่ได้เปลี่ยนเลยนะ vulnerable บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ เราลองใส่ไปที่บรรทัดบรรทัดที่ สอง นะ เพราะฉะนั้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์จาก หนึ่ง นะครับ กลายเป็น หนึ่งจุดสอง นะ อี ที ซี เท่าเดิม overpower ศูนย์ ความแรง skill เพิ่มขึ้นนะครับ จากนะ หกแสนสองหมื่นห้าพัน เป็น เจ็ดแสนห้าหมื่น นี่คือ vulnerable ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะ นี่คือผลที่เกิดขึ้น และถ้าในบรรทัดที่ สาม ล่ะ บรรทัดที่สามเนี่ยเราลองนะครับ เปลี่ยนจาก vulnerable damage ซึ่งอยู่ในกล่องเดียวๆของมันเนี่ยนะครับ ไปเป็น bleeding damage ซึ่งอยู่ในกล่องใหญ่ สิ่งที่เกิดขึ้นคือค่าทุกค่าเหมือนเดิมหมดนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงเลข ไม่ได้mark สีเหลือง ค่าสีเหลืองครับ เพิ่มขึ้นจาก ห้า ไปอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็คือ ห้าจุดสอง นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือผลคูณของเลขทั้งหมดนะครับ เท่ากับ หกหมื่นห้าพัน แน่นอน หกหมื่นห้าพัน แรงกว่าตอนตั้งต้นที่เราไม่ได้เพิ่มอะไร มันก็ต้องแรงกว่าอยู่แล้ว เพราะเราใส่ของเพิ่ม แต่เบากว่าการที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ไปลงกับ vulnerable damage มาก ๆ เลย ลองดูนะ เห็นไหมนะครับ และนี่นะครับนำมาสู่ข้อสรุป ถ้าไม่เข้าใจตารางนี้กดหยุดไว้ และนั่งคิดนั่งแทนเลขอื่นลงไปก็ได้นะครับ มันทำให้มีข้อสรุปมาดังนี้ครับ ข้อหนึ่งนะครับ วิธีการเพิ่ม damage ที่ดีคือการกระจาย damage ไปแต่ละกล่องให้มาก แทนที่จะกองไว้ที่กล่องเดียว เพราะเมื่อกี้เราเห็นแล้วว่ามันจะมีกล่องที่กองอยู่นะครับ กล่องที่ multiplier ห้าเนี่ย พอมันกองกองกองกันแล้วเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นคือเราเพิ่มเข้าไปเนี่ย สิ่งที่ได้กลับมาเขาเรียกว่า diminishing return หรือยิ่งเพิ่มเยอะผลลัพธ์ยิ่งเพิ่มน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นเราควรกระจายกล่องอย่างแรกนะถ้าเราทำได้ อย่างที่ สอง ครับ attack speed มีผลกับบาง skill เท่านั้น คุณต้องรู้ก่อนว่า skill ของคุณ attack speed มีผลหรือเปล่า ผมยกตัวอย่าง Whirlwind นะครับ skill ปั่นของ Barbarian attack speed ไม่มีผล เพราะฉะนั้นจากที่ผมบอกว่า เฮ้ย กด เจ็ด กล่องนะครับ มี attack speed ด้วย Whirlwind Attack Speed ไม่มีผลต้องไปเพิ่มกับกล่องอื่นเพราะเพิ่มกล่องนี้ไม่ได้นะครับ ข้อต่อไปครับ กล่องที่มีสมาชิกน้อยจะมีผลมาก แน่นอนกล่องไหนแล้วครับมีสมาชิกน้อยเรากลับไปดูกล่องนะครับ Base ความแรงมีสมาชิกกี่ตัว หนึ่ง ตัว น้อย Damage Stat มีสมาชิก หนึ่ง ตัว น้อย Attack Speed สมาชิก หนึ่ง Critical สมาชิก หนึ่ง Vulnerable สมาชิก หนึ่ง อื่นๆ สมาชิกเป็นร้อยนะครับงั้นแปลว่าอื่นๆ มีผลน้อยนะเพราะสมาชิกมันเยอะนะครับ ข้อ สี่ นะครับ ถ้าเทียบ สอง mod ในกล่องเดียวกัน เลือก mod ที่เปอร์เซ็นต์มากกว่า อ้าวคำถามครับ เมื่อกี้ตัวอย่างเราเทียบ mod นะ vulnerable กับ bleeding ซึ่งอยู่คนละกล่องกัน ถ้าเราเทียบ bleeding กับ core skill สมมุติเทียบยังไง เลือก mod ที่เปอร์เซ็นต์มากกว่าครับ อันไหนเปอร์เซ็นต์บวกมากกว่า พื้นฐานอันนั้นทำ damage ได้มากกว่า แต่ต้องดูข้อ ห้า ด้วย ต้องยึดข้อ ห้า ไว้ด้วยนะครับ เงื่อนไขการทำ damage นะครับ ต้องดูดีๆว่า build เราทำ damage ในเงื่อนไขนั้นได้ง่ายไหม หรือทำได้จริงไหม ก่อนเพิ่ม mod เข้าไปนะครับ เช่น เราอาจจะมี mod ที่เขียนว่าบวก damage ต่อศัตรูที่ติดเลือดไหล แต่บิวเราไม่ได้ทำให้ศัตรูเลือดไหล เพราะฉะนั้นต่อให้เลข damage มันเขียนว่าบวก ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์เราไม่ได้ทำให้ฝ่ายตรงข้ามติด bleed damage นั้นเท่ากับศูนย์ทันทีนะครับ ข้อ สี่ กับข้อ ห้า จะเป็นจุดที่เราเอาไปใช้จริง พยายามทำความเข้าใจ สอง ข้อนี้นะครับ แต่หลักๆนะครับ ผลสรุปของคลิปนี้จะลากมาที่บรรทัดเหลือง คือ stat ที่เป็น stat damage ของคลาสคุณ vulnerable damage และ critical damage ในวงเล็บถ้า critical chance สูงสำคัญกว่า core close bleed และ physical เสมอ และอื่นๆด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็น damage to slow damage to ซี ซี enemy สาม mod นะครับ นี่ สาม mod นี้นะครับ stat vulnerable critical มีความสำคัญกว่า mod อื่นๆที่เหลือเสมอนะครับพอคุณกระจายแล้วนะครับ ต้องเลือกนะ คุณเลือก สาม mod นี้เป็น base ทุก build แทบจะใช้เหมือนกันนะดูเงื่อนไขด้วย มาลองดูคร่าวๆนะครับ ว่าผมเอาหลักการนี้มาใช้จริงหรือเปล่า ใช่ไหมหรือแค่บอกให้คนอื่นทำแล้วตัวเองไม่ทำนะดูอาวุธครับ อาวุธผมมีออฟลองนะ vulnerable damage critical strike damage core damage และ strength strength คืออะไรครับ stat เพราะฉะนั้นจริงๆเนี่ย ผมกินไปจาก เจ็ด กล่องเนี่ย ผมกินไปทั้งหมดกี่กล่อง สี่ กล่อง มันมี สี่ stat ผมใส่ไป สี่ กล่องเลย ตรงตามกฎข้อที่ หนึ่งไหมกฎข้อที่ หนึ่ง เราคืออะไรครับ วิธีการเพิ่ม damage ที่ดีคือการกระจาย damage เป็นแต่ละกล่องให้มากนะครับ แทนที่จะกองไว้ที่กล่องเดียว ตอบโจทย์ไหมตอบโจทย์ และผมตรงตามกฎเส้นสีเหลืองไหมตรง stat vulnerable crit สำคัญใช่ไหมครับ ชิ้นดูชิ้นนี้ Stat เรามี Strength บวก หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า นะครับ Vulnerable ห้าสิบแปดจุดห้า Crit สี่สิบสอง นะถึงมันจะ roll ต่ำแต่นั่นแหละ ใช้ของอ่อนไปก่อน หวังว่านะครับคลิปนี้จะมีประโยชน์นะ มีรายละเอียดลงลึกได้อีกมาก แต่ผมคิดว่าเป็นพื้นฐานประมาณนี้นะเข้าใจตรงนี้เลือกเก็บของได้ ปั้นตัวละครออกมา damage ไม่น้อยแน่นอนนะครับ ยังไงผมฝากนะทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้วยนะว่ารู้สึกยังไงกับคลิปนี้นะครับ แล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้ชอบ channel นี้นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe Channel จะเป็นประโยชน์กับผมมากครับ ยังไงกลับมาพบกันในอนาคต วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ